การเมืองตาลปัตร ทักษิณเทคโอเวอร์ ป้อมหลุด พรรคร่วมหมอบ ประชาธิปัตย์เสียบ ยุคทักษิณชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรี มีวลีหนึ่งที่นักการเมืองเจ้าของฉายา มีดโกนอาบน้ำผึ้ง ชวนหลีกภัย กล่าวเตือนทักษิณคือ ระวังไม่มีแผ่นดินจะอยู่ หากยังมีพฤติการที่กำลังทำ เป็นการตอบโต้ทักษิณที่กล่าวหาชวนและพรรคประชาธิปัตย์ว่า หากเล่นเกมการเมืองกันมากเกินไป ระวังจะไม่มีการเมืองให้เล่น ชวนหลีกภัยเป็นนักการเมืองอาวุโสที่จำแม่นกึ่งๆผูกใจเจ็บ หากรู้สึกว่าสิ่งนั้นไม่เป็นธรรม ไม่ถูกต้อง เมื่อทักษิณไปปราศัยหาเสียงที่นครสวรรค์ว่ารัฐบาลจะพัฒนาจังหวัดที่ประชาชนเลือกพรรคเราก่อน ชวนกับคณะหยิบมาขยายผลจนกลายเป็นประเด็นที่สังคมการเมืองพูดกันยันปัจจุบัน เป็นภาพลบติดตัวพรรคเพื่อไทย แต่เมื่อชวนนำเรื่องนี้มาพูดย้ำซ้ำเชิงเตือนสติรัฐบาลเศรษฐากลางสภาเมื่อ 4 มิถุนายน 2567 ก็มีมือดีส่งโน้ตให้นายกเศรษฐาสวนกลับนายหัวชวนแบบแสบสันว่าให้หามุกใหม่มาเล่นดีกว่า ไม่อย่างนั้นจะไม่มีพื้นที่ในสภา ชวนหลีกภัยเป็นสส 17 สมัยกำลังชั่งใจว่าจะลงสมัครสสสมัยต่อไปหรือไม่ แต่ที่ชวนชั่งใจและตัดสินใจแล้ววันนี้คือไม่เห็นด้วยกับการเข้าร่วมรัฐบาลอุ๊งอิ๊งที่พรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำเหตุผลหลักคือไม่อยากทรยศชาวบ้านในว่าในอดีตมวลมหาประชาธิปัตย์เคยต่อสู้กับระบอบทักษิณเป็นคู่แข่งกันมาก่อน การจะร่วมรัฐบาลในลักษณะการเป็นพรรคอะไรถือว่าไร้ศักดิ์ศรี ปัจจุบันประชาธิปัตย์มี 25 สส เป็นสสบัญชีรายชื่อ 3 สสเขต 22 คนจาก 25 คน มี 4 คนคือชวน บัญญัติบรรทัดฐาน จุลินทร์ลักษณะวิสิทธิ์และสรรเพชรบุญญามณีที่อยู่ฝั่งไม่เห็นด้วย อีกฝั่ง 21 เสียงนำโดยหัวหน้าพรรคเฉลิมชัยศรีอ่อนรอเสียบมาตั้งแต่ไก่โห่และฝันเป็นจริงเมื่อทักษิณพาพรรคพลังประชารัฐเป็น2ซีกสลัดปีกลุงป้อมออกเปิดทางให้ประชาธิปัตย์เสียบนอกจากแฟนนานุแฟนพรรคแม่พระธรณีจำนวนไม่น้อยที่อาจเข่าทรุดแล้วคนที่กระอักเลือดมากที่สุดก็น่าจะเป็นนายหัวชวนขณะที่คนที่หัวเราะร่าน่าจะเป็นทักษิณเพราะหมากตานี้หากจะพินิจพิจารณาให้ดีนี่คือการฆ่าประชาธิปัตย์ที่คลาสสิกและเลือดเย็นที่สุดวิธีหนึ่งวันก่อนโน้น 6 สสพรรคไทยสร้างไทยที่มีคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์เป็นแม่ทัพและอยู่ซีกฝ่ายค้านพลิกกลับ 360 องศาทัก 6 เสียงยกมือโหวตหนุนอุ๊งอิ๊งเป็นนายกทำให้คุณหญิงหน่อยกระอักมาคนหนึ่งแล้ววันนี้ถึงคิวประชาธิปัตย์ ถ้าไม่พลิกนาทีสุดท้ายการเข้าร่วมรัฐบาลรอบนี้ประชาธิปัตย์คงได้2เก้าอี้เสนาบดี1รัฐมนตรี1รัฐมนตรีช่วยอาจจะช่วยชุบชีวิตได้ในบางมิตินำตำแหน่งไปสร้างผลงานให้พอได้หาเสียงแต่ก็ต้องแลกกับรายจ่ายที่เป็นต้นทุนสำคัญคือคะแนนนิยมความศรัทธาที่หายไป นักสังเกตการกล่าวว่า2เก้าอี้รัฐมนตรีอาจจะพอเยียวยาทำให้ประชาธิปัตย์รักษาฐานบ้านใหญ่เอาไว้ได้ในบางพื้นที่แต่ภาพรวมหลายพื้นที่คะแนนนิยมอาจจะสูญพันธุ์รวมทั้งภาคใต้เองแม้เดชอิศขาวทองสสสงขลาเลขาธิการพรรคอาจจะได้เป็นรมต.แต่ก็คงไม่พอเพียงที่จะแผ่บารมีไปลบล้างกระแสพรรคส้มที่กำลังรุกคืบและภูมิใจไทยที่ยังสยายปีกคุมภาคใต้ไม่ต้องพูดถึงในสนามกทม.ที่ยังไม่เห็นแสงสว่างปลายอุโมงค์ว่าจะฟื้นคืนน่าเห็นใจดร.เอสุชัชวีที่กำลังเดินสายหาสมาชิกเป็นยิ่งนัก